สวัสดีค่ะวันนี้บรรยากาศดีจังเลยจะหาอะไรให้เด็กๆก,กินนาะวันนี้พี่น้องเลยเมค่ะ ใส่คงจะเป็นข้าวผัดผัดข้าวผัดให้ลูกกินนออาะพี่น้องห้องสีแซ่บข้าผัดกุ้งเล็กกุ้งใหญ่ค่ะ ทำให้เด็กๆกินแม่ก็จะกินกับเด็กๆนี่ค่ะกินกับซองฟังหน่อยลอจ้าดีค่ะวันนี้ข้าวผัดก,กุ้งค่ะกุ้งเล็กกุ้งใหญ่มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเข้าไปเรีรรโลโลยนกุโรริสุกุลกันอ๋อได้เหรอวิฮัลล,ล,ลูวิฮัลคโลคปาวิฮัลโคปปาริส Burka mm. Mm. Ja. ketchup. Det är stora och små. Mm. Det är stora och små. Stora och små. Det stora och små. Ja, stora och små. Jag gillar det. Lite mm. mm. ketchup där om man vill. Så med och mina pikk, man มาค่ะมาชีพอด่นเรอืมนี่น้องแค่จบไหมลูกอืมโอเคยอะแต่ก็ยอะแตกโอเค Let's eat ล้กแอเลยกินข้าวเลยลูกมาค่ะอืมแำ่มันในกระบนั่นได้เอ๊ะตุกจ่าจนอืมยดอดยกตุ๊กตุ๊กตุ๊กตกุตุ Man kan suga på den om man vill. Mm. Ska vi suga på räkor? Mm. Jättebra. God Det Finns små räkor också. Stora och små. Mm.

Bra, ja, men... mm. ja. Och jag tar bort den här. här. Mm. Du får en mammas. Då. En till om du vill. Ja, jag vill ha ah, vår. <tryck> Titta, Tampus var mm. stor mm. och små. Stor och små. Gott? Mm. Ja. ja. Mm. Det är bra. Jag måste kolla som är i på det här. Jag mm. behöver lite mer ketchup. Lite mer ketchup? Mm. Mm. มอ้ไรยสอืม hmm. yeah. mm ้ไรสเอะอข้าวผัดเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆบอกว่าชอบข้าวผัดแบบนี้อืม

Bra! Ja. Bra, Mehmin! Bra, Mehmin! Duktig, Nina! Också duktig med dig. อ,อะไรของ่าอันนี้เป่าของมมอัมมันม <Yeah. S 1> นี้แม่มาเดี๋ยวกันโอเคโนเคโอเคเยอะดูเลยขมิ้นกุ้งอ่า นี่นายกินแล้วแดงก,กู้เหรออ๋อฮะแล้วนยินแล้วสม,มองแดงก,กุ้อเจ็บกระบอกกระบอกจนหายโอเคหนูจะเอาเนี้ออกก่อนสวนกินเป็นป้ากุ้งนะเดี๋ยวถือย่านมามาอือเยีมอืม,อมดูดินี่นายกินกุ้งเป็นวะหรออือ Mmm gott! har Lite mer små räkor där. Ja. Mmm Jag är in. Jag är in på min lärosal. Nu jag Jag äter alla koppar. อฮะผมกินข้าวผัดหมดเลยแม่กินหมดจานไหนกเนาะไม่เลแหละแต่ไม่แก่โอเคเนาะฉันฉันสตาเนาะโอ้ยโอ้ยนี่าสตารนีน่แข็ง